สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับอ่า TNP Review ในช่วงอ่าขิงขิงโปรเจกต์ที่ไม่ได้ทำมานานมาก ๆ นะครับ วันนี้มารีวิวอ่า VGT-V-EB อ่า10 กับอ่า09 นะครับ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มาต่อจาก
เราก็มาต่อกันกับ
เอ่อต่อจากคลิป 09 นะครับ
EP สิบ
จะเป็น EP 10 แต่คนละภาคกันเนาะอ่าไทม์ไลน์ก็อาจจะแปลกๆ
อ่า
เพื่อ meta ที่หลากหลายนะครับ อย่าเพิ่งไปดราม่าด่าเขาเยอะนะครับ
อืม
ทุกวันนี้ก็เล่นสนุกดีแต่ว่าบาง clan มันก็ของโลกเกินไปนิดนึงอ่าไม่เป็นไร
อาจจะไม่นิดนิดนะ
อาจจะไม่นี้
อ่า Vanguard ไม่เท่าไหร่แต่บัดดี้ไฟตืด
มัน
ตืดตืด
ตื้อ วันที่ไปเราไม่ออกความเห็นนะตื้อตื้อ
ไปไป ตืด
อ่า เป็น EB หนึ่งศูนย์นะครับ อ่าเหมือนเดิมดู
ศูนย์ศูนย์สิบ ศูนย์ศูนย์สิบ
ดูข้างหลังนะครับ
ศูนย์สิบ
ถ้าแกะมาแล้วไปเฟี้ยงร้านค้าคืนได้เลย
ถ้าไม่มี
ก็ไม่มีไอ้นี่แปะอยู่นะ
อ่า
มาแน่นอน
มาเรามาดูหลังกล่องก็
หลังกล้อง
อิซาเบลล่า
เหมือนเดิมนะครับ
ฟอย
มันก็จะเป็น
ฟอยนูนครับ ฟอยนูน ฟอยนูน
เอาดูเอาอันนี้ออกก่อน
มาแล้วอิซาเบล
อ่
นี่เอ้
ล่า
เอ้
า อิซา
ย
ย
เบลนะครับอ่ะกายค่อนข้างสวยเลยทีเดียว
ไหน มัน ฟอยนูน
นูนไหม
นูนนะฟอยนูนเป็นฟอยนูนจริง
นูนนูนนูน
ๆ ด้วย
อ่าฟอยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจสามารถ inbox หลังไมค์ได้เลย
อืมแต่ inbox หลังไมค์ได้เสมอครับ
อ่า แต่จะอยู่
ขอบขอบทองไม่ถึงข้างล่างเหรอ
ไม่ถึง
ไม่
เหลือเหลือถึง
คราวที่แล้วทำถึงมั้งไม่เลย
เหลือถึงทันไหมไม่รู้ อ่ะแล้วเหมือนกันเหมือนกับศูนย์เก้าเลยนะครับ ก็คือมี
มี
Quick Shield
ควิกชิลกับกิฟ
กิฟ กิฟ
แล้วก็การ์ดลี
กิฟวันหมดเลยนะครับ
สรรหาจริงๆเลยให้แต่กิฟวัน
เขาบอกกิฟทูไปหาเอาเอง
อืมกิฟ
แล้วทำไมมันเป็น Excel สองอันวะ
X 1ครับ X 1
หวาน
ไม่ก็ทำไมเป็น Excel สองอัน อ๋อ มันไม่มีโปรเทค
อ่าไม่เด็กไม่มี
เออบอกบอกนี้ไม่มีโปรเทค
protect แล้วก็นี่ตัวแกเทคเหมือนเดิม ใครสนใจ เอ่อ ขายอย่างเดียวเลยกู
ใครสนใจก็ทักมานะครับ
อ่ะมาเริ่มที่หน้ากล่องก่อนเลย ตัวเก่งที่
อากาเวน
ที่เหมือนจะไม่เก่งนะครับ อ่ะแจ็คพอตแจ็คพอตนะทุกคนดูดีๆนะ
จริงเก่ง
เห็นการ์ดฟอยล์ไหมเห็นการ์ด
โอ้ย
ไหน
ฟอยล์ไหม
เออเลย
เอาแล
เออ
เอ้
เฮ้ย
อ่
ว
แจ็คพอตจริงเหรอ
อ
าตัดขอบฟอยล์ครับ
ใช่ใช่
เฮ้ยงั้นผม
ตัดขอบฟอยล์
ใช่เหรอ
ผมขอรับไปเอง
ใช่ก็คือเหมือนตามปกติอะการอ้าว
ไม่พี่มันเป็นรอยรูมันเป็น
เฮ้ยไม่ error เหรอ
เออ
รอยรูป
อุ้ยเลยจะเชื่อ
ไม่
มันเป็นรอยรูป
นึกว่าจะ error
เฮ้ย
นี่มันเป็นรอยรูปเห็นป่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วแต่แต่ถ้า error การการนี้จะเป็นการค่อนข้าง rare นะครับ เพราะปกติแล้วอะเราเขาวางฟอยล์ไว้ถ้ามันหมดแผ่นมันได้อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นการหลุด QC
ไม่อยากได้
ไม่อยากได้
เอามีคนจองอ่ะ
เออ ถ้าเอาเลอะถ้าเอาเลอะเอาเองเท่
อ่า
ทีแรกผมก็นึกว่า
เหี้ย
error
อ่ะตัวต่อไปครับ
เออใช่
ตัวต่อไป
มันทำอะไรได้
เป็น
อ๋อ
เกรดสามครับ เกรดสาม
มึงไม่นั่งแล้ว
เกรดสามใบนี้
ไม่ได้ครับ ไม่เห็น
อ่ะเกรดสามใบนี้
เป็น
บอกว่า
โซบาร์
soul blast เพิ่ม
เปิด
rear ใช่ไหม
เปิดไปบนสุดกองคอ แล้วแวนการ์ดบวกห้าพัน
อ่า
อ่า เป็นตัวปั๊ม ปั๊มจำนวนลง
อ่า ส่วนคนนี้ตัวเพิ่มพลังเนาะ ตัวเพิ่มพลังนะครับ ส่วนคนนี้เป็นตัวตีแรงมากแต่ไม่สามารถ ride ได้ อะอันอันนี้ไทยแวนการ์ดได้ทำกฎออกมาแล้วเนาะว่าต่อให้มีการ์ดใบนี้อยู่บนมือ
ใช่
ถ้าเราไม่มีเกณฑ์สามตัวอื่น ride ก็เจียซิดหาไม่ได้อยู่ดี
เพราะมันถือว่ามีเกียร์สามบนมือ
ใช่เขาจะนับเป็น unit โอเคไหม
มันคือทำอะไรได้พี่
ยืนสองหมื่นสี่
แต่ตีได้อย่างเดียว
ไว้ตีไว้ตีอย่างเดียว
ตีอย่างเดียว
ใช่ไว้ตีไว้ตี
ไม่ไว้ ไว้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 ทำอย่างอื่นอ่ะ
อะตัวเปลี่ยนหน้าที่ครับ
เห็นนะ
เปลี่ยนจาก intercept เป็น boost ได้ครับ
อืม
ไม่ใช่เปลี่ยนสิ ได้เพิ่มได้เพิ่มไหม
เพิ่มเหรอ
อ่า ได้รับความสามารถเพิ่ม
เพิ่ม
ทำไมมันไม่เรียงตาม rate วะไม่เข้าใจ
มันเรียนตามอะไรก็ไม่รู้ฮะ
มันเรียงตามรหัสมั้ง
มันตั้งอะไร
อะคนนี้เป็นตัวบวกพลังมหาศาลมากก็คือเมื่อเห็นคนอื่นลงมันจะบวกห้าพันรวม guardian ด้วย
มันคือ บรูโน่
บรูโน่
ของ
บรูโนมา
บรูโน่ของวี
บรูบรูโนมา
แวนวีบรูโน่มา
โปรโปรโมงานแข่ง
โปรโมงานแข่ง
ผมว่าแข่งนะครับ เป็นตัวเพิ่มเพื่อนนะครับ
เพื่อนๆที่ที่โดน
เพิ่มเพื่อน ทุกวันนี้ก็ไม่มีเพื่อนไงเพิ่ม
nerf จากภาคเก่าเยอะอยู่
อะอันนี้ทำ text ตาม rear guard เนาะใช่ไหม
ใช
เมื่อตี
่
จะทำเทค
ตามเทคตาม rear guard ที่ลงมา
ตามจำนวน rear guard
อ่า
ที่คุณ call ใน turn นี้
อ่า ก็คือ deck นี้จะเป็นเน้น concept call ใน turn นั้น แล้วก็บวกพลัง
คอ
แต่มันคอแต่มันคอ
เอ้ยไม่ใช่บวกพลังบวกเทคบวกเทค
นับนับจำนวนนับจำนวนครั้งที่ call มาเพื่อทำเทค
แต่มันคอได้เยอะอยู่แล้วเด็กเนี้ย
ใช่
แวนก็
ได้แค่
van van ก็ call ตามที่เปิดมา
อะอันนี้
คอตามที่ยัด
อืม call call ตามที่เปิดมันยัดยัดทั้งหมด
มือมือน้อยได้ความสามารถอีกแล้ว
หมื่นหนึ่งบวกหมื่นใช่ไหม ไม่ใช่
อ่าอันนี้คนนี้บอกว่า มือหนึ่งต่ำกว่าคู่แข่งสามารถ call พิทักษ์รวมกันได้เพียงหนึ่งใบ
ใน turn นี้
ใช่ ใน turn นี้ก็คือ
ออินอะ
all in คือถ้า
อ่า
all in ใส่ติดไว้อย่างน้อยหนึ่งใบ
ต่อไป
กำลังดี
ตัวห้ามเสพแล้วก็บวกพลังตามจำนวน rear ที่ call ใน turn นี้ของเรานะครับ
อืมอืม
อะ ตัวต่อไป
เมื่อยแหละ
ใช่เมื่อยอันอันนี้มีเป็น
เมื่อย
promo ไหมอะ
ตัวไหน เหมือนจะไม่นะ
ไม่นะ
แต่รู้สึกจะมีหลังกล่องไหมเพราะว่าเป็น SP หรือเปล่า
มาใช่ที่เป็นแรมันน่าจะมี SP
อะมือน้อยเสร็จได้ได้ชิลด้วย
เนี่ยตัวเก่ง
สุดยอดไอ้ส่วนไออีกตัวมือน้อยบูทได้นะครับ สลับหน้าที่กันเนาะอะตัวต่อไป
ไว้สับขึ้นลงได้นะ
ไอ้ไอ้เนี่ยชิวหมื่นห้าไงถ้ามือน้อย
ไอไอเนี่ยเอาไปบูท
เป็นตัว
ไอ้ไอ้ไอ้ไปพูดไอ้เนี่ยไปกาด
ไอตี
เป็นตัวปั๊มพลังตาม
เจอแล้ว
rear ที่เรา call ใน turn นี้นะครับ
ไอ้เหี้ยแทนที่จะยืนอยู่ข้างหน้าอีกข้างหลัง
เออ
วานิลา
วานิลา
วันนี้ไม่มาอีกแล้วเหรอ
วานิลา
อะอันนี้นะครับ เป็นตัวปั๊ม soul ชั้นดี เมื่อลงจากความสามารถมุดโซ่เรียกเพื่อนเพิ่ม
มุดตัวอื่นหรือมุดตัวเอง
มุดตัวเอง
มุดตัวเอง
นะครับอู้
มุด อุ้ยอะไร
เฮ้ย
มะเร็งครับมะเร็ง
มะเร็งมะเร็งของพรีเมียมนะครับ
อ่าเป็นมะเร็ง
ทำอะไรได้อ่ะ
เห็นเห็นลงสี่ตัวใน
พรีเมียมนะครับ
turn นี้ เวลา boost จะไม่ rest
อ่า ก็คือ
โอ้โห
มันจะใช้ combo ร่วมกับ G 8นะครับ ในการวนเรียกเพื่อนมาเรื่อยๆจนกว่า
จนกว่าเด็กจะหมดนะครับ
อ่าจนกว่ากองจะหมด
อ่าผมต้องขึ้นลูก G แปดด้วยใช่ไหม ขึ้นมา
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะ
เราจะไม่สนับสนุนพรีเมียม
เอาไม่สนับสนุนการเล่นพรีเมียมนะครับ
อ่าตาขึ้นลูกไหมขึ้นครับเอาไปไม่ขึ้นแล้ว
แต่ถ้าใครใครสนใจแข่งในโทรมาที่ร้านได้นะครับขอบคุณครับ
เนี่ย
เออเวลานี้แข่งกับเลโทครับ
PG ครับ PG ครับ
พีจี
พีจีเปลี่ยนมือใช่ปะ
ใช่ PG เป็นไหมเฮ้ย เทคโคตรโหด
ฮึ อะไรอ่ะ
มันถูกไลท์ทับตัวหนึ่ง
โอ้ขอบคุณมาก
เฮ้ย
อยู่ควิกชิลได้ด้วย
เออ ตัวเริ่มนี่
ตัวเริ่มของภาคภาคสองเลยนะตัวเนี้ย
เออ
ทิกเกอร์
ทิกเกอร์
แล้วก็เป็น trigger
อันนี้
หน้าเดิมหมดเลย
น่าจะ
หน้าเดิมหมดเลย
อ่ะอันนี้ไม่เปลี่ยน
ใช่หน้าเดิมหมดเลย
อันนี้น่าจะหมดเลย
อ่า โอเค
เก็บ เก็บ
ไปดู clan ต่อไป
เก็บ
ลู
ไม่ไหวแล้วเหงื่อออกเดี๋ยวการ์ดเปียก
ต่อไปเป็นอะไรนะ
ต่อไป
ต่อไปเอา
อะไรก็ได้
แล้วแต่แล้วแต่
นี่เลยเกตเน่
ไม่ไหวแล้วเหงื่อออก
สิ่งที่คนเฝ้ารอ
ไม่ไหวแล้ว
โม่อะไรก็ติดอันนั้น <laughs> ไอโม่อะไรก็ติดทุกอย่าง
ต่อไป Great Nature นะครับแรก
สิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับอิซาเบลล่า
อิซาเบล
นี่อิซาเบล่านะครับ
อิซาเบล
มีเทคที่เก่งครับ
เทคบอกว่าถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามขึ้นไป เทคที่
จะทำให้การโม่ทุกอย่าง
เทคที่เลือกหนึ่งอย่างจะเปลี่ยนเป็นทำทั้งหมด
เวลาโม่
ใช่
อย่างเช่นโม่หนึ่งได้ห้าพันกับอะไรสักอย่าง
นี่วันนี้ไปต่อไปนะครับ มันคืออะไรอ่ะมันคือ
ใบนี้บอกว่าเขามันลงคาร์บันหนึ่งสบันหนึ่งโม่ top deck หนึ่งใบ
อือฮึ
ทำเทคตามความสามารถ
อันนี้ใบใบใบห้ามเสพ
ของการ์ดที่โม่ normal ห้ามเสพ trigger retire rear guard
ยิงยิงคอลัมน์เดียวกัน
แถวเดียวกันของคู่แข่งทั้งหมด
เราจะอ่านเกนเนเยอะทำไมเนี่ย
อืม
ตัวปิดครับตัวปิด
ตัวปิดตัวปิด
ตัวบิน
ตัวปิดครับตัว
บัตบัตห้า
บัตรห้าลุกสองหมื่นห้าทั้งหมด ที่เป็นเลีย
เต๋นี่ครับตัว
อาจารย์หนู
อาจารย์
แฮมหนู
ของสามอาจารย์หนู
หนู
แฮมชูเก้
อ่า เป็นของสามอาจารย์หนูในอนาคตหรือเปล่า
ได้ใช้แน่นอน
อ่าได้ใช้
ได้ใช้อยู่แล้ว
ใช่
แน่นอนนะครับ
อ่า ตัวขี้โกง
อ่
เนี่ย
ตัวโคตรขี้
า
ขอ
เอ่อ
โกง
ขอการต้องใบกับบุคิ
รางวัล รางวัลงานแข่ง
อ่า
เลยรางวัลแข่งใช่
โปรโมงานแข่ง
เป็น
โปรโม
โปรโมงาน
โปรโมงาน
งานแข่ง
แข่งแต่ขี้โกง
แข่ง มีมีหลังกล่องมีใน SP Pack ด้วย
อ่ามี
เออมีมี promo ด้วยโอ
อ่า
ขี้โกงมาก
มีขายนะครับ
้
inbox ได้
ขี้ขี้โกงมากเลยครับ คือผลิตมาเยอะกว่าเพื่อนนะครับอ่า
เออ ถ้าเป็นอิสราเอลโคตรขี้โกง
เฮ้ย ของเสริมอาจารย์หนูอีกแล้ว
เฮ้ยอาจารย์หนูแล้ว
อ่าของส
ได้ใช้แน่นอน
นี่คือ ride deck ที่เก่งที่
อ่า
โคตรเก่ง
สุดนะตอนนี้
คาร์บาสบาสเปิดสองหยิบหนึ่งที่เหลือโม่
เปิดสองหยิบหนึ่งใบขึ้นมือ
อ่
อ่
เก่งมาก
า
า
แล้วก็เห็นโม่บวกพลัง
อืม
ๆชึบ
อ่าใบถัดไป
ไม่รู้จำเทคไม่ได้
อ่า คนนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะครับเมื่อ
ไหน
van ตี
เห็นโม่ว่า
จะ
turn นี้เราเขา
อ่า
อ๋อ
ลุก
มันจะงานได้
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แต่อาจจะ
เอาแต่มันพอใช้ได้แต่ว่ามันใช้ยากเออ
อาจจะเปลืองคอร์สอาจจะเปลือง
อาจจะเปิด
เปลืองคอร์
คอร์ส
แต่
deck มันใช้คอร์เยอะ
ไม่แต่ deck นี้มันส่วนใหญ่จะเป็นเน้นโซบานแล้ว ถ้าเป็นอิซาเบล่า
ใช่
อ่ะคนนี้ครับ คนนี้คนนี้คนนี้ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว
ได้ใช้อยู่แล้ว
soul blast ถ้าเป็น normal ได้ soul charge บวกห้าพันถ้าเป็น
อ่า
trigger ได้จวดสองทิ้งสอง
แต่ถ้ามีเอซเบลก็ทำทั้งคู่อะครับ
อ่านับ นับว่าเก่งเลยทีเดียว
ใช่
เพราะว่า
เป็นตัวเพิ่มโซ
ในกรณีที่ตอนต้นต้นเกมเนาะ ถ้าเราสกรูอะเรามีโอกาสใช้คนนี้หาของได้
เปลี่ยนมือได้จัวสองทิ้งสอง
อ่า วันนี้ไม่มา วันนี้ไม่มา
วันนี้ไม่มาอีกแล้ว
วันนี้ลาแล้ว
วันนี้ลาวันนี้ลา
วันนี้ไม่มา
อ่ะคนต่อไปบอกว่าถ้ายืนบน Accel ได้บวกพลังใช่ไหม ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่
อ่า โอเค บอกเทคคร่าวๆพอ
แมวตัวลูก
แมวตัวเก็บเด็ก
อะเป็นตัวเก็บ deck
เก็บเด็ก ตัวเก็บนอร์มอน
ไว้ใช้กับอาจารย์หนุ่ยหรือเปล่าเนี่ย
อ่า เอาใช้กับจันหนูก็ได้
เออไว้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 ใช้อาจารย์หนูได้
ใช่ไปใช้กับจัน
อ่
ใช้กับ
แต่หลังๆก็ไม่ใช้แล้วล่ะ
า เพราะ
เพราะที่มันจะมีแต่หนู
อาจารย์หนู deck หมดเร็วนะครับ
จันหนูจ่วย
จั่วเออาอะไรก็จั่ว
เนี่ยตัวตัวเก่งตัวเก่งแต่ late game หน่อยตัวนี้
อะ อ่าเป็น drop ยี่สิบห้านะครับ
อะไรได้ครับ รอบยี่สิบห้าเลยเหรอ
แล้วจะเกิดเทคว่าอะไรนะ ไม่สามารถ call เกรดศูนย์ลง guardian ได้ใช่ไหม
เนี่ยแต่ต้องอยู่ช่อง Excel นะ
อ่า
เฮ้ยเก่งจังวะทั้งตลอด turn ปะ
เออเมื่อมันตี
เฉพาะตอนมัน
โอ้โหนึกว่าตลอด turn
แล้วบอกตัวในเกม
อะแต่เป็น text con เป็น text con ก็คือเราจะใช้
น้อง
combo คู่กับกอริลลาได้ฮะ
รอเล่น
เพราะว่ามันเป็น text con ถ้าสมมติเราเกาะกอริลลา soul blast ไปแล้วอย่างเงี้ย เราก็เอาตัวเนี้ยไงขึ้นมาตีใหม่อะเทคมันจะเกิด เพราะว่าไอเนี้ย soul blast ตั้งเก้าเห็นไหมแต่ว่าใครฝันไหมก็นิดนึงนะครับเพราะ deck เดี๋ยวนี้ค่อนข้างเร็ว
เนี่ยห้าม call เกรดศูนย์ใช้กับเสือตัวเก่า call ได้แต่เกรดศูนย์ฮะตีห้ามกาด
น่าจะได้ต้องอยู่ช่อง Excel
อะอันนี้เปลี่ยนมือเอาเกรดสองหรือ
เออ
ต่ำกว่าเข้า soul จุดหนึ่ง
อืมเล่นกับแฮมสกิ
เออแล้วก็แฮนสุเกะนะครับ เปลี่ยนมือได้ฟาร์มจันหนูได้
ตัวใช้อะตัวยกขึ้นมือ
อะน้องนกน้องนก
น้องนกตัวตัว
น้อง
ตัวใช้
ตัวใช้
นกน้องนกตัวใช้
อ่
เอาไว้ยก
ของ
า
ยกบอร์ดตัวเองขึ้นมือ
อิซาเบลล่า
เพราะว่าเด็กอิซาเบล่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเทคมาลงครับ
ใช่
มันเลยต้องใช้นกช่วย
อ่ามันถึงมันลง
ขนาดนกยังเทคไม่ลง
เออ
ขนาดนกมันยังไปถึงมาหลงเลย
นกยกนกได้ไหม
นกยกนกแล้วก็ลงนกใหม่มายกนก
อะการวันนี้เมื่อถูกโม่ครับ เมื่อถูกโม่ได้เทค
ไม่ได้
โมถูกโม่เหรอพี่เทค
อ่าเมื่อเมื่อคนอื่นถูกโม่นะครับ ถ้ามันยืนอยู่บน Accel มันจะได้บวกหมื่นห้าแต่ว่าต้องทิ้งมือใช่ไหม
ใช่ ต้องทิ้งมือ
เสียคอร์สหนักอยู่
อ่าตัวต่อไปเป็นน้องไก่
ไก่
เอาไว้กาด
อ่าไว้การก็คือเปลี่ยนมือไว้เพื่อกันตายนั่นเองนะครับ
เพื่อมือมีเกรดสามอะไรแบบนี้
ส่วนใบต่อไปอาจจะได้ใช้ใน
อ่า
deck นะครับ PG
พีจีฮะพีจี
พีจี
น่าจะได้ใช้ใน deck นี้
อาจจะได้ใช้สำหรับ deck front นะ ใส่ front เยอะ
ใช่ เพราะว่าเปลี่ยนมือได้แล้วก็เอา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 ไอ้นั่นเก็บได้
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดอมันเป็นดอ เอ้ยพีจีมันเป็นดอนะครับอาอาจจะใช้อันนี้มาเป็นทางเลือกในการแบบลดดอพีจีได้
เพราะว่า deck นี้
ๆเพราะว่า
deck หมดเร็วครับ
deck หมดเลยครับ มันโม่เยอะ
อะแล้วก็
ก็เริ่มตัวเริ่มใหม่
เริ่ม
ตัวเริ่มตัวเริ่มที่
ตัวเริ่มใหม่น่ารักดี
แล้วก็ แล้วก็เป็น trigger นะครับมีหน้าใหม่ไหม
ทิกเกอร์
ก็เหมือนจะ
มีมี
ทิกเกอร์มันจะมีนะ
คีคีคีเป็นหน้าใหม่
เหมือนเหมือนจะสามใบเลยปะ
ใช่สามใบเลย
ไหน อ่าใบนี้ใบเก่า
เอาวันนี้ใบเก่า
ใช่ใบเนี้ยใบเก่า
ไม่เคยใช้
ก็ มีฟอนต์กับคีย์ใบใหม่
อ่า มีฟอนต์กับคีย์เป็นใบใหม่นะครับ
นี่ก็ หมดเวลาของ Great Nature
อ่าเกรเนเจอร์เสร็จแล้วจะอะไรต่อ
Great Natures แล้ว ต่อไปก็จะเป็น
นิวเนกตา
เนโอเนคต้านะครับ
Neo Nectar
ซึ่งเนวเนต้าเราจะบอกเทคเต็มทุกใบ
เพื่อ
เฮ้ย
เพื่อ
อ่า
เทคอย่างยาว
อันนี้เขาจะเปลี่ยน เปลี่ยนโทเค็นใช่ไหมเปลี่ยนโทเค็นเป็นโทเค็นตัวหมื่นนะครับ เอาโทเค็นมาก่อน
โทเค็นอยู่ข้างหลัง
อ่า เปลี่ยนโทเค็นเป็นคนนี้ มันจะเพิ่มความรุนแรงในการโจมตีมากขึ้น
และ intercept ได้ด้วย
อ่า สุดยอดเลย
นี่มีโทเค็นใหม่ห้าพันให้ใบ
อ่าแล้วก็มีโทเค็น
เอาโทเค็นไปดูก่อน
โทเค็นคาวาอี้นะครับ
โทเค็นคาวาอี้
แล้วก็โทเค็นก็มี art ใหม่ด้วยสำหรับให้เลือกนะฮะ
เออมีห้าพันให้เลือกอีกใบหนึ่งอะ
อ่ามีห้าพันให้เลือก
หมื่นตัวแต่หมื่นตัวใหม่นะ
อ่าอันนี้เป็นหมื่นตัวใหม่นะครับ ก็เหมือนว่า เห็นป่ะโทโทเค็นอันนี้มันมีหนึ่งตัวใช่ไหม
อืม
อันนี้มีสามตัวอ่ะพลัง
อ๋อคือแยกร่างมา
ใช่ อันอันนี้ก็เหมือนกันโทเค็นเก่ามันก็มีใบเดียว
แล้วแล้วแต่มันฐานสามไม่ลงตัวนะ
เออว่ะ
จริงๆมันควรมีสองตัว
เออมันควรจะเป็นสองตัวนะ
จริงๆมันควรจะบวกหมื่นห้า
เออใช่จริงๆมันควรไปบวกหมื่นห้า
เอาตัวห้าพัน
เออ
ไม่บวกหมื่นห้าแรงไป
อ่า หันหารเสือ
มันมันควรวาดใหม่เป็นสองตัว
เอออ่ะ
หันหารเสือตัวนี้ชื่ออะไรวะ
ห้าเสือนะครับ
หันหารเสือ
ตัวตัว
เป็นคู่ลีเจียนเนาะ
คูลิเจียน
ใช่
อ่า เป็น
โปรโมงานแข่ง
เอาไว้ปั๊มเลีย
อ่าเป็นโปรโมงานแข่งเหมือนกัน
วงมันแข่งไม่ใช่ตัว อ๋อ ใช่ตัวนี้แหละ ไม่ใช่ตัวเมนมัน รอรอเล่นกับไอ้เอ่อนู่นอะยาวเลย
เก่งเพราะมันตีสองขี้
อ่ะส้มส้ม ส้มบวกพลังตามเกรดศูนย์นะครับ
ส้ม น้องส้ม
ของส้ม
อ่ะฮะ
น้องส้มไม่ใช่หุ่นเหรอ
เออว่ะ น้องนั่นนั่นพี่ส้ม
อ่ะ
น้ำมีส้มน้ำมีส้ม
อ่ะคนนี้ครับตัวเก่งตัวเก่งคือ retire ตัวเองแล้วก็ call Plant token ได้สามใบ
แพทโทเค็นแพทโทเค็นอ๋อแต่เป็นอ๋อถ้าเกิดมีไอ้นี่ยืนอยู่ก็จะเป็นคอหมื่นแพทโทเค็นหมื่นใช่ไหมพี่
โอ้เก่งจัง
อ่า ใช่
ไอ้นี่ไอ้ถ้ามีไอ้นี่ก็จะบวกขี้
คู่เมด
คู่เมดคู่เมดทำอะไรได้ โปรโมงานแข่งเหมือน
คุ้ม
โปรโมงานแข่งอินเตอร์ไฮ
กัน เขาจะเรียกทานเสือมาได้เพิ่มเนาะใช่ไหม
หันหารเสือก็รอ
ใช่
รออีกยาวๆเลยหันหาร
คนนี้
เปิดสามคอสองใบที่เป็นทหารเสือ
อ่า ถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับบล็อกนี้
ตอนนี้หันหารเสือยังไม่เยอะขนาดนั้นปะ
อ่ะ
ใช่ น้อย
ต้องรอของอีกยาว
อาโบลอสดากอนนะครับ เมื่อลงสนามจะเรียกโทเค็นตัวหมื่นได้
เชนไลท์
ใช่
อืม สายนี้มันต้อง
อะไร
ไลท์ติดปะ
เฮ้ย ให้ให้ให้ทิกเก่ามาด้วยให้
ติดก็ดี
ให้โทเค็นเก่าลืม
อ่ะ
ให้โทเค็น
ยืมมา
มีโทเค็นเก่ามาด้วย
เก่ามาด้วย
ลืมยืมมา
เห็นไหม ลืมหยิบออกมา
นี่
อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นเกรดสองเราสามารถบอกว่าถ้าใน soul มีอาโบลอสดากอนสองใบหรือมากกว่านะครับ ด้วยความสามารถข้างล่างหนึ่งอย่าง
ขอ plant token สองใบ หรือ retire สองใบผู้บวกสองหมื่นหนึ่งคี
อืม อ่าเป็นตัวสารพัดประโยชน์นะครับ
เก่งอยู่
แต่ว่าถ้าใน soul มีไม่ครบก็ยุ่งอยู่เหมือนกัน โอ้ยเปียกเปียกเปียก
ใบนี้ promo วันน่ะ
ฮะ
ใบนี้ promo ไหม
เออเหมือนเป็น
ไม่
promo นะ
promo เหรอ
มันเคยเห็นอยู่
นะ
ไม่เหมือนเหมือนมันเคยทำเป็น
เหรอ
promo อะ
ไม่ promo เป็นแค่หลังกล่องไม่ใช่เหรอ
เออ
อ่ะตัวบวกพลังจากการ
ใบนี้มันเคยเห็นอยู่
retire plant token นะครับเอาไปต่อ
promo เนี่ย promo Discord มั้ง
วันนี้ไม่มา
เหรอ
วานิลา
วันนี้วันนี้ไม่มา
วันนี้ลายแล้ว
วันนี้ไม่มาเยอะจริง
เยอะจริง
อ่ะคนนี้ boost เกรดศูนย์เอ่อ boost ด้วยเกรดศูนย์และโจมตี vanguard นะฮะคู่แข่งจะต้อง call สองใบ
อ่า
อืม
ก็
ตัวคอสองใบฮะ
ขอสองใบ
ก็เก่งอยู่นะ
อะคนนี้บอกว่า เมื่อดูคอจากกองบวกหนึ่งหมื่น
ทำไมเสียงเบาลงวะ
นี่เอาไว้เล่นกับฐานเสือ
เหนื่อย
หันหันเสือมันติดหันหันเสือใช่ปะ
ใช่ฐานเสือ
อะคนนี้มาลงเสกแผนได้ฟรีเลย
โอ้ ดีจังง่ายไหม
เฮ้ยเก่งเหรอ
เก่งจัง
ค่อนข้างเก่ง
ลงเสกแพทเลยเหรอ
ง่ายว่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเก่ง
ไม่ไม่เสียคอร์สเลยเลย
ไม่เสียอะไรเลย
ลงลงแล้วได้
โอ้โหเก่ง
ลงอะไร
เลยเก่ง
ค่อนข้างเก่ง
ได้มั่ง
ฮะ
ลงอะไรได้มั่ง
แผนน่ะ
ไม่ใช่ ลงแวนหรือเรือ
เลีย
เรืออย่างเดียวเว้ยหรือว่าแวนด้วย
อ๋อ
โอ้ถ้าแวนเลียนะเก่งมากเลย
แวนมันก็โกงไป
โกงปะ
เมื่อลงสนามจากบนมือในช่อง rear guard นะครับ เมื่อ unit นี้ลงสนาม unit ที่มี power เป็นหนึ่งหมื่นหรือมากกว่า
ตัวอะไรมะเขือม่วง อือฮึ
ถ้ามีถ้ามี unit หนึ่งหมื่นหรือมากกว่าอยู่จั่วหนึ่งแล้วก็ตัวมันเองได้รับหนึ่งหมื่น
ก็
ก็เก่งแต่มันยืนห้าพันเนี่ยสิ
เออมันเก่งเพราะมันมันยืนแค่ห้าพันเนี่ย
อะตัวร่างแรกครับร่างแรก
ร่างแรกไหนอะ
ร่างร่างแรกอะไรอ่ะมังกร
รังแรกรังแรก
อะอาบู
ร่างแรกอ่ะ
เชนไลท์เชนไลท์
ลอสใช่
อ๋อเช็ดแล้วร่างสองอยู่ไหนอะ
นี่ไงรังสองอยู่นี่
ที่ยาว
อะอันนี้ก็เหมือนว่าจะหาตัว chain ตัวอื่นได้ถูกไหม
เมื่อตีฮิต
เมื่อตีฮิตเปิด
เลือกบูท
ใช
สี่หยิบห่ยิบโอโลอะไรอะอาโบลอสขึ้นมือที่เหลือเรียงใต้
อ่า
ตัวเล่นกับแผน
อะต่อไปเป็นตัวเล่นกับแผนนะครับ ตัวเล่นกับแผน อืมเขาบอกว่าแผนแผนโทเค็นทั้งหมดจะ
บวกห้าพัน
ๆจะ
ไม่ถูกล็อกโดยความสามารถของคู่แข่ง
ไม่ถูกล็อก
จะไม่โดนเลือกเป้านั่นเองแพ้โทเค็นเรา
เออไม่ถูกเลือกไม่ถูกล็อกอะไรล่ะ
ไม่ถูกล็อก
ไม่ถูกล็อกเล่นกับลิงก์
เออ
โคตรโคตรเฉพาะทางเลย
ไง
รีซิตรีซิต
อะ
แล้วก็บวกห้าพัน
ก็คือเป็นการ resist ช่อง rear แล้วก็ช่อง guardian
ดีซิตนะฮะยุคนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อะ อันนี้ตัวบวกพลังของเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า บวกได้สองตัวแต่เสีย counter blast สองอันจะไม่ได้ใช้นะครับ Perfect Guard
พีจีเปลี่ยนมือ
พีจี จี
แล้วก็ตัวเริ่ม
ตัวเริ่ม
ตัวเริ่มเป็นสายมั่นนะครับแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ
ตัวเริ่ม อาบูลอส
เพราะว่ามันจะไป combo คู่กับตัวนี้ได้ ต่อให้เกรดสามเราไม่ติดอัมบูลอสกันเถอะ
ครับ
ก็คือถ้าเรา ride เกรดหนึ่งติดเทคตัวนี้ก็จะติดเลย
ทิกเกอร์
อืม trigger
ทิกเกอร์
มีหน้าใหม่ไหมมีหน้าใหม่หนึ่ง
มีหน้าใหม่เป็นขี้
ไม่รู้ไม่ได้เล่น
ตัวมีหน้าใหม่หนึ่งตัวนะครับ
ไม่ไม่น่าใส่เลยหน้าใหม่
ที่เหลือหน้าเก่าหมดเลย
อืม
อะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
หมดแล้ว
ก็
ไม่น่าใส่เลย
ก็ก็ขอบคุณครับ
ใครใครสนใจของหรูนะครับ แวะไปดูที่ร้านได้จะลงเร็วๆนี้ แต่ไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่นะครับอ่าขอบคุณครับ